สวัสดีจ้า สภาพอากาศเช้านี้หลังจากพายุเข้าเนาะ แดดอ่อนๆ เมื่อคืนก็ลมแรงคือกัน เราได้เก็บของมาอยู่ เหมือนจะอากาศดีวันนี้ เป็นสัญญาณที่ดี ลมแรงเนาะ มีแดดแต่ก็ลมแรงอยู่ คนน้อยอยากออกข้างนอก เอ๊ะ คนน้อยอยากออกข้างนอกนำ เออ เอ้ย โอเค โอเค With your sister. อ่า เพิ่นหาวเห็นแดด แดดอุ่น
Show me, Mom.
เดี๋ยววันนี้สิเข้าเมือง แดดดีจะพาเลาะ แดดเก่า อืมพี่น้องค่ะแดดดีนี่วิวสวยค่ะเด้ วิวงาม
Mom, I see a ball over there. Huh?
ฮะ
Ball over there?
Yeah.
Oh, oh, mommy. I want you. Go get the ball over there.
No, you can go, mommy not go.
You want to go with me? You want to go with me, Mom? You want to go with me? Come on. Mama. Sure. Come on.
เย็นเย็น
Come on, so cold. Come on.
นิกกี้
Mommy, you want to get the ball. You want, you want to get the ball. Over there. The grass. There's a cat over there. Bye.
สามแมงอยู่ยังใส่ชุดนอนกันอยู่ <laughs> ใส่ชุดนอนกันอยู่เลย แปดโมงกว่าแล้ว อ้าว easy ลมเย็นดี It's okay, we can clean up later, okay? Go eat breakfast now.
You're tidy first.
Hmm?
I'm gonna dig it. Digging, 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 digging. It's tidy there. Look, just one.
Good girl. ผักคะน้านะแต่ปีนี้บ่ได้กินเลย ยังอยู่สี่ต้นนี่แหละ <laughs> อนาถาแม่ลูกอ่อน <laughs>
Wow, you hash.
เบิ่งติล่ะมันบ่ออกเลยกูปีนี้
See the hash.
โอ้ you pick mommy vegetable already.
Not me.
เอาพอแล้วลูกปะเข้าบ้าน เดี๋ยวเก็บดีๆนะ เก็บดีๆ เก็บ
Over there.
อืม
Dig over there. Dig it.
เออเก็บมาอ่ะต้นอันนี้หักลงเลย
The creamer.
ยามออกดอกงามคักสีเหลืองเต็มต้นป้าป้าลูกเข้าบ้านลูก